กด subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวลุปลองแลจ้าพาเพื่อนๆไปลอง <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้บ่าวลุปลองแลกับ แมสซี่ MF สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด ของบ่าวลุปนะครับ ออกงานครั้งแรกของปีนะครับนี่ หลังจากที่เรานะครับ จอดรถเฉยๆมาเป็นเดือนๆนะครับเพราะว่าทางภาคใต้เราเนี่ย เขาจะมีฤดูฝนเนี่ยยาวนานนะครับก็คือ ตั้งแต่พฤศจิเลยนะครับก็ จอดรถฝนตกก็เริ่มจอดนะครับแล้วก็จนมาถึงวันนี้ นะครับ วันนี้ก็ มามกราแล้วครับเกือบเข้ากลางเดือนแล้ววันที่สิบสองแล้วนะครับ ก็จอดนิ่งๆนะครับ ก็ได้ออก ออกไปขับบ้างนะครับวันก่อนเขามาตามไปลากรถ นะครับโอเค อ่ะ เช็คสภาพแล้วนะครับงานแรกนะครับเป็นแปลงเล็กๆนะครับลูกค้ามาตามวันก่อนนะครับก็ประมาณสองไร่นะครับให้ไปลงสามผานนะครับนี่สามผานบรรลุ วันก่อนเอาไปเคลมมานะครับใบนี้นะครับฉีกเอาใบหน้าฉีก ก็เลยเปลี่ยนใบนี้นะครับ แล้วก็เอาเอาเอาใบเนี้ยไปไว้ข้างหน้าแล้วก็ใบใหม่มาใส่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าเท่าที่ทำมาในปีที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่า ใบที่มันสึกหรอเร็วที่สุดก็คือใบที่สองนะครับใบกลาง เป็นเรื่องแปลกนะ <laughs> ก็คือ ในความคิดคิดว่าไม่ใบหน้าก็เป็นใบหลังนะครับที่ ที่มันหมดก่อนนะครับแต่กลับกลายเป็นรถคันนี้กลับกลายเป็นใบกลางนะครับหมดก่อน อ่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ต่อท้ายพร้อมเดี๋ยวไปหน้างานกัน ไปดูกันว่าสภาพหน้างานเป็นอย่างไรนะครับ ไปกันเจอกันหน้างานครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงหน้างานกันแล้วนะครับนี่ครับหน้างาน ปั๊ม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  หน้าที่ไม่เยอะนะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณไม่เกินสองไร่ครับ ไร่เศษๆนะครับ ก็คือเป็นสวนยางเก่า ไปลงมาดูกัน วิ่งมาก็ประมาณสามกิโลเมตรนะครับจากที่บ้านนะครับ นี่เจ้าของสวนเขาเก็บไม้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยไหมยังไม่เรียบร้อยนะ <laughs> ก็ถือว่าถือว่า ถือว่าง่ายนะครับไม่ยาก แล้วก็มีต้นไม้อยู่นิดหน่อยนะครับ มา อ่า งานทั่วไปนะครับไม่ได้ยากมากนะครับ ดินก็ยังชื้นๆเปียกๆอยู่คงจะไถง่ายนะครับ ไอ้เรื่องติดนี่คงจะไม่มีนะครับดูจากลักษณะแล้ว นะครับ <coughs> สิ่งที่เรากลัวที่สุดนะครับ ก็คือติดลม เพราะว่าเวลา หลังจากที่มันมี ฤดูฝนผ่านไปเนี่ยน้ำใต้ดินเนี่ยมันจะมีเยอะ แล้วก็ดินข้างหน้าเนี่ยจะดูแห้งๆนะครับเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งหมดฝนไปนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยมันจะเปียกแล้วมันจะอ่อน น่ากลัวมากนะครับเพราะว่าคันไหนคันนั้นส่วนใหญ่จะติดกันเยอะ ลองดูว่าเมสซี่ของเราจะเป็นยังไงบ้างต่อให้มันเป็น ไอ้ สองเพลา เราก็ลำบากใจอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ นะครับเจ้าของที่บอกว่านะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปนะครับอยากจะให้กวาดดินตรงนี้ครับ มาลงในส่วนที่ลุ่มนิดๆหน่อยๆ แต่บ่าวลุป <coughs> ก็ตัดสินใจยากนะครับว่าจะเอายังไงดี ดูจากดินแล้วนะครับ ทำแบบนี้ดีกว่าก็คือเราจะลงสามผานก่อนทั้งหมดนะครับเรียบเรียบง่ายๆ แล้วก็ หลังจาก วันหลังที่เรามาลงเจ็ดผานนะครับเราก็อาจจะต้องปรับนิดหน่อย เอาละครับเพราะว่าตอนนี้ถึงเรากวาดไปเราก็ต้องเอาสามผานเนี่ยเกลี่ยก่อน แล้วก็วิ่งกลบนะครับ มา ไปเริ่มกันเดี๋ยวลงสามผานทีเดียวเลยน่าจะตั้ง ดูระยะแล้ววิ่งไกลเหมือนกันนะ เอาสองเที่ยวนะครับ ประมาณยี่สิบเมตรต่อหนึ่งเที่ยว นะครับบ่าวลุปจะจับงานก็คือแบ่งลักษณะเนี้ย จะแบ่งเป็น เพื่อการกลับรถที่น้อยลงนะครับก็คือวิ่ง วิ่งสองสองหน้านะครับ หน้าหนึ่งครึ่งหนึ่งอีกหน้าหนึ่งก็ครึ่งหนึ่ง นะ นี่ ใช้อันนี้เป็นเป็นเกณฑ์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ต้นไม้นี้เป็นเกณฑ์นะครับเราวิ่งหน้านี้ให้เต็มก่อน แบ่งครึ่งก็คือลงหน้าแรกหน้างานหน้าแรกนะครับ แล้วก็อีกอีกสิ่งหนึ่งก็คือไปวิ่งฝั่งนู้น นะครับแล้วก็สุดท้ายเก็บ เก็บรอบ นะเก็บหัวงานรอบๆโอเค ไปเริ่มกัน
เด็กว่าแบ่งงานถึงไทยวนทีเดียว
อ่าลืมบอกไปผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับนี่พี่เชษนะครับพี่เชษทักทายสมาชิกหน่อย
ดีครับ
<laughs> พี่เชษกับผมจะมาร่วมกันทำทำงานเกี่ยวกับไอ งานเกษตรครับอันนี้เราเรียกว่าสตาร์ทอัพ
เริ่มต้นไปด้วยกัน
<laughs> ลองดูนะครับ ครับก็ ฝึกมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าประสบการณ์ก็ยังน้อยอยู่กันทั้งสองคนเลยครับแต่ผมมีมากกว่านิดนึง <laughs> ไปเริ่มกันวางแผนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไถนะครับสรุปก็คือแปลงเนี่ยเราจะทำการไถสามผานก่อนนะครับแล้วพอวันที่เรามาไถ มาไถผานเจ็ดนะครับเราจะเกลี่ยให้มันค่อนข้างจะเรียบแล้วก็ไถผานเจ็ด พอไถผานเจ็ดเสร็จแล้วก็เจ้าของที่ก็จะให้มายกล่องอีกทีนะครับ ไปเริ่มกัน เดี๋ยวผมจะลงก่อน อ่าเหมือนลูกหน้าจะจะกินน้อยไปนะครับลูกหลังสองลูกหลังลูกกลางมันกินเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นใบใหม่ ก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับแต่ก็ลูกหน้ากินน้อยผมก็เลยมาปรับแขนกลางนะครับให้ลงอีกนิดนึงเดี๋ยวลองดูว่ามีปัญหากับเวทไหมครับ นะเดี๋ยวให้พี่เชษขึ้นนะครับ ก็จะได้ช่วยๆกันฝึกไปนะครับ ฝึกไปพร้อมกันครับสตาร์ทอัพพร้อมกันเริ่มต้นธุรกิจไปพร้อมกันนะครับเราก็จะได้เก่งไปพร้อมกัน <laughs> นะครับดูรอยไถแล้วนะครับ เนี่ย นี่ มาตรฐานของบ่าวลุปนะครับก็คือจะต้องไถให้มันลึก นะครับก็อันนี้ก็ไม่ได้ลึกมากหรอกครับแต่ก็ ก็โอเคนะครับบ่าวลุปว่าพอดูขี้ไถแล้วนะครับ บางคนไถนี่ขี้ไถก้อนเล็กๆเหมือนเจ็ดจาน <coughs> มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เราไถสามผานเนี่ยมันก็ต้องลึก ประโยชน์ของมันก็คือให้ตัดรากยางเนี่ยขึ้นมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดผานผานเจ็ดนะครับ มันจะไม่สามารถตัดรากยางได้ได้ขาด นะตัดขาดก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะวิ่งบน นะโอเคนี่ก็คือประโยชน์ของสามผานก็คือผานบุกเบิก นะครับ ดูความลึกครับดูความลึก โอ้ย ดูขี้ไถนะครับ เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง บุกปักบุกปักบุกปัก ฟังเสียงเราจะได้ยินเสียง เสียงลากลากลากไม้ขาดนะครับ เนี่ยพอมันบรรจบกันไม่ค่อยดีใช่ไหม เราก็จะต้องเลื่อน ตัวผานเนี่ยครับมานี้อีกหรือไม่ก็เราจะต้องวิ่งให้มันเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวผมไปบอกพิเชษก่อน ถ้าเราไม่อยากปรับผานให้มันมากินกลางล้อนี้มากไปนะครับ เราก็ต้องวิ่งให้กิน กินกินไอ้นี้เยอะหน่อยนะครับเอาใหม่เอาใหม่ พี่เชษครับ เดี๋ยวพี่เชษวิ่งล้อหน้าให้กินไอ้นี้แหละครับนี่ อย่าอย่าวิ่งให้มันจิตนี้แรง ครับ เพราะว่าเพราะว่าดินมัน มันไม่ถึงกันนะ ถ้าวิ่งวิ่งวิ่งล้อหน้ามาตรงนี้ ครับ นะครับถ้าเรา ไม่อยากปรับผานนะครับเพราะว่ามันชิงหรือว่าอะไรเนี่ยครับเราก็ต้องวิ่งวิ่งเผื่อระยะของ ของดินนะครับให้มันไป ให้ดินดินเนี่ยมันไปชนกับ กับไอ้รอยไถเก่านะครับ ลองดูนะครับนี่ วิ่งให้มันปีนไปนู้นหน่อยหนึ่ง อ่าประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดินเนี่ย มันกระเด็นไปแล้วก็ไปเกยกับรอยไถเก่า ให้ดีที่สุดนะมันจะออกมาเรียบ เรียบมากที่สุด รู้สึกรถจะชิงมาก เวทก็ลงนะครับ สามผานของผมเวทไม่ค่อยดีนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ นี่เจอรากไม้ครับไปไม่ไหว น่าจะเป็นต้นสะเดา ไปเลย นี่ครับ น่าจะเป็นต้นสะเดาครับตรงนี้ตอนี่เลย เอาไม่ขึ้น มาเอาแล้วครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ก็เกือบเสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่เริ่มจะทำการเก็บหัวนะครับ เก็บหัวนะครับเก็บหัวงาน แล้วก็เก็บขอบข้างนะครับ นี่นะครับภารกิจเราก็แรงนี้เราก็น่าจะเสร็จนะครับก็มีบ้างนะครับลืมๆนะครับ <laughs> ไม่ไถหลายวันนะครับอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าโอเคนะครับถือว่าฝีมือพัฒนาขึ้นมาจากเดิมเยอะแล้วเหมือนกันครับ เดี๋ยวตรงไหนที่ยังไม่สวยเดี๋ยวค่อยถอยเก็บให้เขานะครับมา เก็บขอบกันก่อน เอาละครับวันนี้ สำหรับบรรลุรอบเลย <laughs> สำหรับบรรลุลองแรกนะครับกับ แมสซี่ MF สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับปิดภารกิจแรกของปีนะครับนี่นะครับชมผลงานกันก่อน นะครับ สามผาน สามผานนะครับเพื่อนๆนี่ โอเค นะครับ ลึกๆนะครับมีคุณภาพนะครับ ก็ เอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้บ่าวลุปด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวลุปนะครับอยากจะเป็นยูทูบเบอร์กับเขาสักคน <laughs> ก็มีอะไรดีๆจะมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆนะฮะได้ชมกันนะครับถ่ายทอดกับสมาชิก อ่าอยากจะถามอะไรนะครับเกี่ยวกับแมสซี่ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่เป็นไรบ่าวลุปยินดีตอบเสมอนะครับอ่ะ วันนี้นะครับบ่าวลุปกับแมสซี่ MF สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าบ่าวลุปจะพาไปลองแลอะไรนั้นอยากให้เพื่อนๆติดตามชมนะครับกดไลค์ด้วยถ้าชอบใจนะครับแค่นี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ